สนับสนุนโดยหนึ่งเดียวตอบทุกความต้องการตลอดวัน K Smooth All in One จาก Maybelline New York คิมฮยอนจุน WS501 บินลัดฟ้าเอาใจแฟนคลับชาวไทย แพนเค้กยืนยันเจนนี่ไม่ใช่แม่สื่อ ก้อยรัชวินงงข่าวเมากลางคอนเสิร์ตตูนบอดี้สแลม พบกันช่วงหน้าใน High End
สวัสดีค่ะซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นุชชี่ตรีสิมานนท์ค่ะ
และดิฉันอรนินทร์พิรชาขจรพัฒน์ค่ะ
ไม่ได้เจอหน้าพวกเรา 2 วันนะคะ วันนี้เราก็มาประจำการเพื่อที่จะอัปเดตข่าวของคนบันเทิงให้คุณผู้ชมได้รู้ก่อนใครทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในรายการ
ฮอยเอ็นค่ะ
Hi N ค่ะ
หยุดวันนี้ดิฉันขอเล่าเอง
กำลังจะ
โอ้โ
เพราะ
อ้าปาก
ห
เป็นข่าวของพ่อหนุ่มคนนี้
เลย ค่ะ
ใครคะ
คิมฮยองจุนค่ะ แห่งวง SS501 เขามาไทยแล้ว
ถูกต้องค่ะเรียกได้ว่าการบินเมืองไทยในครั้งนี้ของเขานะคะเพื่อที่จะเอาใจแฟนๆชาวไทยโดยเฉพาะ เพราะเขาเนี่ยจัดงานมินิคอนเสิร์ตแล้วก็แฟนมีตติ้งค่ะ
รัด
ชื่องานว่า Korean Crossover Miso and Kim Hyun Jun in Thailand นั่นเอ
ใช่แล้วเลยค่ะ
ง
แล้ว Hi End ของเราเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่า Exclusive สุดๆเลยเพราะไปรับถึงสนามบินเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ
ยังไงจ๊ะ จริงดิ
เป็นสื่อเจ้าเดียวด้วยนะ
ถูกต้อง
ที่ไปรอรับแล้วเก็บภาพบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิได้
อืม
เลิศอ่ะ
เท่านั้นยังไม่พอค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
เรายังตามไปแบบเก็บภาพในบรรยากาศงานแฟนมีตติ้งของเขาในตอนเย็นอีกด้วยโอ้โห
อ๋อที่มีมินิคอนเสิร์ตใช่ไหม
เออ
ใช่
ถูก
เลิศเลิศ
ดูเสียงซาร่าสิแหบขนาดนี้อ่ะ
ต้อง
อ่ะโอเคอยากดูแล้วว่า
เออ นั่นนะส
งั้นไปิดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
บินตรงมาประเทศไทยเพื่อพบกับแฟนๆ ตามคำเรียกร้องให้หายคิดถึงสำหรับหนุ่มคิมฮยอนจุน น้องเล็กจากวง WS501 ศิลปินสุดฮอตจากประเทศเกาหลี ที่งานนี้ขอขนความหล่อมาเอาใจสาวไทยโดยเฉพาะค่ะ ในงาน Korean Crossover Miso and Kim Hyun Jun in Thailand ก็ยังมีการแสดงวัฒนธรรมมิโซะที่เป็นการแสดงวัฒนธรรมที่ได้ชื่อว่าสวยงามที่สุดจากประเทศเกาหลี ซึ่งคัดสรรเฉพาะไฮไลท์ของโชว์มาแสดงที่ประเทศไทยโดยเฉพาะค่ะ
네, K-팝을 대표하는 대표 가수로서 오게 돼서 너무 기쁘고 영광이고요. 우리나라의 음악을 세계에 알릴 수 있는 그런 작은 도움이 될 수 있을까 해서 이렇게 좋은 자리에 왔는데 함께 해주셔서 감사하고 대표로 되니까 너무 영광입니다. 네, 태국에 계신 많은 팬 여러분들 또 오랜만에 좋은 취지로 함께 할 수 있는 K-팝 공연에 오게 됐습니다. 정말 기쁘고요. 앞으로도 정말 많은 부분에서 인정받으려고 열심히 노력하고 있으니까 태국에서도 제 소식 많이 보도해 주시면 좋고요. 그만큼 더 발전하는 김형준 되도록 하겠습니다. 태국에서도 조만간 드라마로 인사드릴게요. 그리고 내년에 나올 앨범도 기대해 주시고요. 항상 건강하시고 행복하세요.
นอกจากนี้บริษัทดูคอนเสิร์ตยังได้มีการจัดแฟนมิทติ้งและมินิคอนเสิร์ตให้เหล่าแฟนคลับได้ใกล้ชิดหนุ่มคิมฮยอนจุน เรียกว่ามาทั้งทีขอขนแดนเซอร์มาแบบครบทีม พร้อมเตรียมโชว์พิเศษมาอย่างเต็มที่ เพื่อให้แฟนคลับที่มาได้ร่วมสนุกทั้งร้องเต้นเล่นกิจกรรมร่วมกับศิลปินอย่างใกล้ชิดค่ะ
ทั้งหล่อทั้งน่ารักแบบเนี้ยรู้งี้ไปเองดีกว่า
พลาดเลยไง
นั่นน่ะสิ
เศร้าใจ
ช่วงหน้ามีอะไรซาร่า
คืออัปเดตข่าวเกาหลีกันไปแล้วนะคะ ก็ถึงคิวของดาราไทยกันบ้างค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะซาร่าจะมาอัปเดตเรื่องของก้อยรัชวิน กับพี่ตูนบอดี้สแลมถ้าอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรช่วงหน้าได้รู้กันแน่ค่ะ
อ่า
ตอนนี้พักสักครู่ก่อนค่ะ
ซาร่าเอ๋ยกับพี่ตูนบอดี้สแลมที่อยากให้ทุกคนบินได้เนี่ย
เออ
เขามีข่าวอะไรกับสาวก้อยเหรอจ๊ะ
นั่นน่ะสิคะเพราะได้ข่าวว่าพี่ตูนเนี่ยเพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตที่เขาชนไก่มาเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
ถูก
แล้วข่าวแว่วว่านะคะสาวก้อยเนี่ยไปให้กำลังใจชิดติดขอบเวทีเลยทีเดียวเชียว
ก็น่ารักดีออก
แหม่ ก็ใช่ไงคะไอ้ไปให้กำลังใจเนี่ยก็คงจะไม่เป็นข่าวหรอกแต่ดันมีคนออกมาเมาไง
มาว่า
ว่าแอบเห็นสาวก้อยเนี่ยเมากลางคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้
อุ๊ยตายแล้ว
แต่เรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ confirm นะคะว่ามันจะจริงหรือว่ามันจะมั่ว
แล้ว
ค่ะ
เอา
ใครจะมาบอกอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไปฟังจากปากสาวก้อยกันเลยดีกว่าค่ะ
ไม่จริงเลยค่ะ อาจจะเป็นสนุกสนานมากกว่าวันนั้น เพราะว่าคอนเสิร์ตดีมาก เราก็ไปเชียร์ไปสนุกไปดูคอนเสิร์ตเหมือนกับคนทั่วๆไปอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนจะทราบว่างานนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ดังนั้นก็ไม่ได้รับประทานไม่ได้ดื่มไม่ได้อะไรทั้งสิ้น
สำหรับแฟนๆที่ชอบดูคอนเสิร์ตวันนี้ Hi N ตามไปเก็บภาพบรรยากาศเบื้องหลังมาให้ได้ชมกันถึง 2 คอนเสิร์ตค่ะ เริ่มที่วงร็อกกับคอนเสิร์ต Potato Right Go On Concert ครั้งนี้พวกเขาก็พร้อมหอบความสนุกมาเอาใจแฟนๆให้ได้มันกันเต็มที่เลยล่ะค่ะ
ตอนนี้ก็ประมาณ 85%แล้วเราก็ซ้อมกับแขกรับเชิญครบทุกคนแล้ว ถ้าเปียกเนี่ยเราก็มีเสื้อกันฝนแจกอยู่แล้ว ตั้งแต่เข้างานมันอาจจะเกิน 3 ชั่วโมงครึ่งดังนั้นก็เตรียมแรงไว้ให้ดี มีรอบเดียวเลยครับ
ต่อด้วยคอนเสิร์ตที่แม่ยกและสาวกคนชอบกันเดอะสตาร์ไม่ควรพลาด งานนี้หนุ่มกันขอควงแขนน้องเปาเปาวลีมาฟิตซ้อมเตรียมความพร้อม จัดเต็มทั้งร้องทั้งเต้นในคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรก แบบถึงไหนถึงกันตามชื่อคอนเสิร์ตเลยล่ะค่ะ
นี้ความพร้อมก็ประมาณ 60-70%แล้วครับผมก็วันนี้มาซ้อมด้วยกัน
มีหลายเพลงค่ะ
มีไล่เพลงครับ
มีหลายเพลง
ครับ
สนุกค่ะ
น่ารักมากๆกับน้องเปาก็เลยแบบยินดีที่ได้มาเป็น guest ของกันในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับ
ยินดีค่ะ อย่าลืมไปช่วย เชียร์พวกเราด้วย <laughs> ในการเต้นสเต็ปนี้แบบว่ายากเหมือนกัน
ถึงสาวแพนเค้กจะควงหนุ่มเป้อารักษ์ออกมาสวีทตามงานอีเวนต์อยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ดันมีกระแสข่าวว่าไฮโซดังตามจีบ แถมงานนี้แม่สื่อยังเล็งเป้าไปที่สาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณ ถึงเจ้าตัวจะปัดว่าไม่ได้เป็นแม่สื่อให้ หลายคนก็ยังไม่หายสงสัยเรื่องนี้อยู่ดีค่ะสาวแพน
ไม่น่าจะจริงค่ะ ก็ไม่ทราบค่ะ
ได้คุยอะไรกับเจนนี่บ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยค่ะ ไม่ได้คุย เกินความจริงไปนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ไม่คงไม่ได้มีอะไรซีเรียส นอกเหนือจากการทำงานหรือว่าอยู่กับครอบครัวก็ไม่ค่อยได้ไปไหนอยู่แล้ว ไม่มีความเห็นในส่วนนี้แล้วกันค่ะ
อ๋อยมาถึงช่วงนี้ก็หมดเวลาของพวกเราทั้งสามสาวสุดสวยแล้วแต่ไม่ต้องห่วงค่ะจันทร์ถึงศุกร์พบกับพวกเราแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะก่อนจากกันนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ ที่ไม่พูดไม่ได้เลยทีเดียวเชียวนะคะ
จ้ะ
กับการถ่ายภาพของคุณนะคะ กับป้ายทรงพระเจริญในอิริยาบถต่างๆ แล้วแต่คุณ
ขนาดนั้นเลย
นะคะแล้วก็อัปโหลดลงหน้า Facebook ทรงพระเจริญกันเยอะๆด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ด้วยนะ
ขอบคุณเสื้อผ้าสวยเลิศค่ะจากอิชิบิซี่นะคะ แล้วก็เครื่องประดับจาก Beautiful
แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงกับพวกเราสามสาวได้ใหม่ในรายการ Hi N ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Hi N ค่ะ